Mentale liv. Og ja, det som sitter med at det har en viktig rolle i et økosystem.
Selv blant biologistudentene på Universitetet i Oslo er det delte meninger om hva liv er. Do you know what life is?
<laughs> I guess life is anything
ไปเก็บเห็ดกันจ้า
like a heartbeat and senses.
พี่น้องจ้า มาเก็บเห็ดอีกแล้วหม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้อง มาเบิ่งนางงาม คนสวยในป่า พี่น้องจ้า เห็ดผึ้งหวานจ้าพี่น้อง คือออกจังซี่ โอ้ย เน่าแล้วจ้ะ ไม่ทันแล้ว เน่าเน่า โอ้ย มันหาไหมพี่น้อง ไป ขึ้นเขาทางหม่องเก่าจ้าพี่น้องจ้า จ้าจ้าพี่น้องจ้า เห็ด สวยเนาะ หาต่อจ้ะ เสื้อก็เต็มแล้วพี่น้อง แต่ก็อยากหาพี่น้อง ฝนตกแล้วจ้ะ พี่น้องจ้า เจอแล้วจ้ะ โอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตก เหลียวบ่เห็นเห็ด มืดจ้ะ ป่ามืดนะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ก็สิถ่ายได้โดนบ่จ้ะ เห็ดก็บ่บังตาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว มืดแล้ว มองไม่เห็นเห็ดแล้ว นั่นจ้ะ จ้ะ ขา พี่น้องจ้ะ จ้ะ อันนี้เพิ่นเฒ่าแล้วจ้ะ แต่ขาอ่อนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวขาเพิ่นเนาะ นะจ้ะ เฒ่าเบิดจ้ะ มางวดนี้เฒ่าเบิด บางตาแล้วจ้ะ ฝนตกไหมพี่น้องเอ้ย ลมหนาว พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะถ่ายอีกจักหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายโดนบ่ได้จ้ะ ย้านฝนเนาะ นู่นล่ะพี่น้อง บรรยากาศลมฝน พอมีเก็บอยู่จ้ะ โอ้ ฝนตก จ้ะ นี่ค่ะ โอ้ น่าบุญพี่น้อง เห็นบ่เนาะ โอ้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง นี่ไปเก็บเทิงก่อนจ้ะ โอ้ย ลม เสียงฝน เสียงลมพี่น้องเอ้ย โอ้ย หมวกส้มพี่น้อง ขออภัยเด้อพี่น้อง กล้องฝนถืกพี่น้อง อันนี้หมวกส้มจ้า ฝนมาแฮงแล้วพี่น้องจ้า ไปเบิ่งดอกข้างล่างพี่น้อง ว่านเห็ดเผิ้งหวาน แม่นบ่ แม่นหรือสิเฒ่ายัง ดอกคือบานแล้วพี่น้องจ้า เห็นไหม อุ้ย เดี๋ยวบ่ค่อยเห็นเห็ดดอกจ้าพี่น้อง มันมืด โอ้ย ตายแล้ว เฒ่าแล้ว เผิ้งหวานจ้ะ จะเฒ่าแฮงแล้ว นี่พี่น้อง นี่จ้ะ ขาขึ้นหน่อยแท้ ถืกฝนพี่น้อง ฝนหลายไปบ่ มันเลยขาแม่ โอ้ย ดอกนี้บ่เอาดอกจ้ะ ดอกน้อยก็นอนกินเลยเด้อพี่น้อง บ่เอาเพิ่นดอกเนาะ พี่น้องจ๋า ปิดกล้องว่าสิบ่ถ่ายแล้วหันมาประเทศเห็ดเผิงหวานพี่น้องจ๋า นี่จ้า แต่ขากะ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ขานิ่มแล้วเบิ่งดอกดู ดอกอะ บ่สวยแล้วพี่น้องขึ้นล้านแล้วจ้ะ นอนกินอะ